ครับ ก็สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพ <coughs> บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อพี่น้อง เป็นอาทิตย์ หกเจ็ดมื้อ เพราะว่า ช่วงนี้บ่ได้หาหยังพี่น้อง กำลังออก สิไป ส่องกบครับ มื้อแลง มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ ก็เขามาในห้วยนี่แหละพี่น้อง ห้วยโดนครับพี่น้อง ผลทั้งปากโดมครับ โอเคนี่ไปหาปากโดมประมาณ แปดสิบเมตร มันก็สิเข้าไปในประมาณนี้ ครับทางป่าทางลงเข้าไปครับ ไม้มันหก เข้าไปไกลเท่าไรแห่ง หกแห้งเครือไม้ไม้โคนไม้ล้มลงทับหอยทับห้อง ทางทางเข้าไปจะมาไปตะเวนแน่ เพื่อสิไปเฮ็ดทางเพื่อสิส่องตอนแลงตอนมืด ก็เป็นจังได๋จังไปดุนไปเบิ่งนำกันครับมื้อแลง สิถ่ายได้บ่หรือบ่ได้ ถ้าบ่ได้ก็นั่นก็คือหมายความว่ามัน ตั้งกล้องบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะมันหกมีแต่ไม้มีแต่ป่าแนวนี่ อ่าย่าน โทรศัพท์ตกน้ำถ้ามันถ่ายก็สิถ่ายจักอ่าชั่วระยะหนึ่งที่บริเวณไหนที่มันโล่งๆเตียนๆ จังสิถ่ายพี่น้องเฮาได้เบิ่งกัน ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับตอนนี้ก็สิพายเรือเข้าไป ประมาณ ห้าหกหลักกิโลพุ่นน่ะพี่น้อง จังสิฮอด ที่หมาย เพราะว่ามันใส่เครื่องติดเครื่องใส่บ่ได้ ต้องเอาเรือน้อย เข้าไป บ่ได้เอาเรือใหญ่มา บ่ได้เอาเรือเครื่องใส่เรือลำน้อยๆ เข้าไป ครับลองไปดูไปเบิ่งนำกันครับ กันบ่ ถ่ายบ่ได้จังได๋ก็จังเบิ่งผลสรุปกันว่าสิได้น้อยได้หลายปานใดเนาะ ช่วงพุ่นน่ะขอนแจ้งจังสิได้กลับออกมา ไปกันครับ อ่าพวกไปตกเบ็ดปรากฏกำลังมาไปแต่คืนนี่ มุมมือมุมคืน นี่ครับ เรือไฟเบอร์สั้นๆไปได้ทุกที
เหลี่ยมตาแฮะ
ได้บ่
บ่บ่บ่คือ
แต่คืนบ่
บ่เป็นดอก
บ่เป็นยังว่าข่อยสิจังได๋มันบ่อันนี้มันบ่
บ่มี
เออ ครับพี่น้อง สองคนผู้หนึ่งอยู่อำเภอเดชผู้หนึ่งอยู่ อ่า บ้านสังม่วง อ่าล่ำไปก่อนนั่น อยู่ อำเภอเดช ผู้นี้อยู่บ้านสังม่วง ไปแต่คืนนี่พี่น้องพอกันอยู่เห็นกันอยู่ ผมก็ไปส่องกบไปตกเบ็ดปรากฏนำมันบ่ได้ปรากฏบ่กินบ่มีก็ได้ ส่องกบออกมา ก็ผมจึงกลับเข้าไปอีกครับยามมื้อแลง เขาเจ้าของก็ออกมา เรือเนี่ยมันไปได้ทุกหม่องทุกบอนเด้อพี่น้องเด้อ บกคก เป็นป้องจดอกแจกแดกไปได้เบิด ไปบ่ติดบ่ขัดครับเป็นเรือหางยาวอยู่แต่ว่าเขาตัดหางให้มันสั้นๆใส่เรือไฟเบอร์ ครับพี่น้องก็จังไปลุ้นไปเบิ่งกันครับมื้อแลง ว่าสิโชคสิมานบ่ไปส่องกบ ให้เบิ่งบรรยากาศครับยามมื้อแลง นะครับ ทางเข้าไปช่วงนี้สิยังแปลนยังอันนั้นอยู่พี่น้องเหลืออีกประมาณจักสี่หลักกิโลก็สิเริ่มหกเริ่ม เป็นปองจังป้องพอเข้าไปได้ เป็นแบบลักษณะจังซี่ค่อย พายเรือเข้าไป ครับเดี๋ยวผมสิถ่ายให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งบรรยากาศตอนเข้าไปฮอด ไกลๆสิฮอดไม้แถวบริเวณ ส่องกบ จังไปดูไปเบิ่งกันครับว่าสิลำบากส่ำใดจังได้มาซื้อมาขายมาอยู่มากิน ครับพี่น้องพอดีฟ้ามืดแล้ว นะครับบรรยากาศ เดี๋ยวผมสิไต่ไฟบ้าน แต่พอกับว่าในซ่องดอกครับ ไต่ไฟแล้วก็ยังขึ้นไปอีกไกลพี่น้อง มาในบนเครื่องอยู่ เวลา หกโมงกว่าๆครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ครับ บริเวณที่มาหาอยู่หากินส่องกบส่องเขียด ห้วยนี่ก็สิ ความกว้างอยู่ประมาณจักสิบกว่าเมตรนี่แหละพี่น้องบางหม่องบางบ่อนก็ห้าหกเมตร ตามปกติแล้วถ้า ช่วง อากาศเย็นๆหนาวๆลมๆ คือช่วงนี้กบสิออกแล้ว แต่ว่าช่วงนี้อากาศบ่เย็นยังเป็น ปลายฤดูฝนอยู่ กบก็ออกก็บ่ทันหลายพี่น้อง คือบรรยากาศส่องกบกลางคืนพี่น้อง มีพวกเขียดอูกเขียดบักอูกเขียดบักอูเพิ่นเอิ้น ผมเอิ้นเขียดบักอูกฮ้องอ้วกอ้วกพี่น้อง สองฝั่งก็เป็นป่า ลางหม่องลางบ่อนก็สิมีไร่ ไร่ยางเขา ไร่ยางไร่มัน บ่อนก็สิเป็นป่าสาธารณะ โอ้ยคุณครับกบตัวหนึ่งมันอยู่ในในพุ่นพี่น้อง มันบ่โตใหญ่ก็ปล่อยไว้ซะก่อน ทางสิล่ะพี่น้อง มาถางมาถางมาฟันอยู่สามมื้อพี่น้องจังสุด มาแต่เช้าฮอดมืดมา สมัยก่อนหนูหลายหนูก็มีพี่น้อง สมัยนี้ บ่ค่อยมีดอก เขาเจ้าปลูกยางเบิดเขาเจ้าบ่ปลูกมันหนูก็เลยบ่อยู่ แต่ก่อนน่ะมีหนูมีอีเห็น มีพังพอน พังพอนนี่ เลาะกลางเว็น พายเรือไปสิสิเห็นแล่นนำเลาะฝั่ง ซุมื้อนี้บ่ค่อยมี ครับหม้องวังหม้องเวินก็สิกว้างประมาณนี้พี่น้อง หม้องบ่เป็นวังก็สิแคบ ได้มนเลย อันนี้ไปเอา ปลากระบอนพ่อปลา ตักเป็นปลานั่นแหละ มันเหมิดก็คือสิบ่ได้ผลเนาะพี่น้องเนาะ ตามที่ผมมองในกล่องแล้ว เป็นจะได้ไปตั้งเบิ่งกันตอนขากลับหรือว่าตอน อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ จังเบิ่งผลสรุปกัน เนาะพี่น้อง เรามาน้อยหนึ่งก็มาเห็น นกน้อยนอน นกกระเต็นพี่น้อง นั่น อยู่งาใหม่ แล้วพาพี่น้องเขาเบิ่งใกล้ นอนเฉยครับ บ่แคะได้กลางคืน กลางเว้นนี่แคะคักเข้าไกลบ่ได้ดอก นี่ครับ บ่ต้องเฮ็ดเขาเนาะพี่น้องเนาะให้เขานอน สองมา ตอนนี้ก็เวลาสิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีพี่น้อง ครับเป็นกบตัวใหญ่อยู่ครับอยู่นี่นี่ อยู่ใต้ ต้นปอหู ก็มีอีกตัวหน่อยครับฝากกันไป ตัวอยู่ใต้ปอปอหูนี่ลงนะ ลงแล้วไปขึ้นอยู่หันครับนะ ขึ้นที่จุดนั้น ผู้อยู่ในน้ำแต่ว่าผมสิบ่เอาพี่น้อง สิบ่ทันเอา เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งกันว่ากบที่อยู่น้ำตามห้วย เขาอยู่กันจังได ก็บ่มันหลายดอกพี่น้องแต่ก็มีลงมาเรื่อยๆนั่นครับเห็นแต่ตาเดือมม่องๆนะ เราเบิ่งตายพี่น้องเบิ่งกันชัดๆครับ กบพ่วมเป็นบาว ครับที่จุดไฟผมครับ พี่น้องเห็นบ่ นั่นนะครับหมบอยู่นะครับ ครับ ปล่อยเขาอยู่หันนะพี่น้อง นั่นครับ นี่ครับก็อยู่ตามป่าตามเลาะฟัง หอยแนวนี่ไม่เกลือก็สิเห็นหกโตเจ็ดโต ผมก็ยิงเอาจักโตสองโต ผมก็กลายไปทางอื่น คันเอาเบิดหลายก็มือหนามือในเธอหนาเธอในมาเฮาก็สิบ่ได้เฮาก็ ย้อนเอา เอาหมองละโตสองโตไปครับพี่น้อง เดี๋ยวสองโลสามโลก็พอ นะครับ อ๋อมื้อเช้าจังดุนจังเบิ่งกันว่าจะได้น้อยได้หลายปานใดที่ผมเฮ็ดแนวนี่ก็ดี จังเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับแต้มแรกมาแล้วพี่น้อง แต้มที่สองพี่น้อง ตัวนั้นดำตัวนี้เหลือง ตัวทอกัน ว่ามันลูกพ่อเดียวแม่เดียวกัน ครับแต้มที่สามพี่น้อง ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าหมู่ ครับสามตัว นี่สามแต้มใช้เวลาไปอยู่เกือบชั่วโมงพี่น้อง ก็คือจากสิบแปดห้าสิบตอนนี้สิบเก้า สิบเก้าสามสิบห้านาที ก็ได้สามโตในสามแต้ม พี่น้องอาจจะสงสัยว่าผมเป็นหยังจัง บางเทื่อบางที่ผมก็บ่เอาบ่ยิง บ่ทันเอา คือมีเหตุมีผลเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเป็นหมู่เพิ่นเพิ่นสิเก็บเรียบเอาเบิด มาแต่เห็น แต่ผมสิบ่เอาพี่น้อง ถ้ามีสี่ห้าโตผมสิเอาสองโต หรืออย่างว่าหลายถ้ามันตัวใหญ่ตัวงามก็เอาสามโต ก็จงไว้สอง อ่า เอาไว้ถ้าเอามือหนานะพี่น้อง บัดนี้พอกบยังเหลือยังยั่งอยู่บริเวณนั้นแถวนั้น หมู่ลงมาจากโคกจาก ทั้งเทิง ก็สิมาเห็นหมู่อยู่หันก็ อยู่นำกัน กบเขาก็มักหมู่กันคือกับเขียดแนวนี้แหละครับเขียดฮ้องอูอูเนี่ย บางหม่องบางบ่อนก็สิเงียบจิตบ่มี ถ้าหม่องมีก็อยู่นำกัน คือกันกับยามเดือนห้าเดือนหก กบฮ้องอยู่ไสตัวแม่ก็สิไปหันหมู่ก็สิไปหันไปร่วมกันอยู่หัน ยามนี้ก็คือกันพี่น้องแม่นเขาบ่ฮ้องเขาก็มีเส้นมี อ่า ความคิดของเขาคือกันที่ที่ ถือกินหมู่หรือว่า เห็นหมู่อยู่บริเวณนั้นแถวนั้นก็สิมาอยู่นำกัน หม่องบ่มีก็สิห่างๆพี่น้องหม่องมีก็สิร่วมกันเป็นวังเป็นหม่องเป็นบ่อนก็สิอยู่นำกันหลายๆตัวหรือมาเรื่อยๆมื้อนี้เอาไป สองตัวย่างตัวหนึ่ง มื้ออื่นมาก็มีอีกสองสามตัวสี่ตัวห้าตัวแล้วแต่มื้อ เขาลงมาเขาก็สิมีหมู่เขาก็สิอยู่ ก็สิเป็นลักษณะนั้นครับพี่น้อง วิธีการผมหาอยู่หากินผมสิบ่เอาทั้งเบิดครับผมสิปล่อยไว้ ถ้าเอามือใหม่เขาก็มามือแล้วก็ได้มือนั้น นี่ครับ หมายหกครับพี่น้อง นั่นกบตัวหนึ่ง นี่ครับ ตาเดี๋ยวมองๆอยู่ครับ เดี๋ยวซูมให้พี่น้องเบิ่งเห็นบ่เนาะ บ่น่าสิเห็นพี่น้อง ตาเดือมๆอยู่ซื้อแสงไฟผมพอดีเลย บ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าด้วยเบิ่งด้วยตาเปล่าตาเดี๋ยวมองมองอยู่ ก็สิตัวน้อยกว่านี้แน่น้อยนึง แต่ก็บอกครับเพื่อให้ตัวอื่นที่มาหรือว่า อ่าลงมาจากโคกจากไร่จากนาจากบวกจากหนองทั้งเทิง ลงมาห้วยเขาก็สิมีหมู่มีหยังอยู่เขาก็สิ มายืมก่อนเฮาจังเอา ส่วนจะเอาตัวเก่าหรือตัวใหม่ก็บ่ฮู้ละบัดนี้เพราะว่ามีสองตัวเอาตัวหนึ่งมีสามตัวเอาสองเอาตัวหนึ่งจังซี่พี่น้อง นั่นคือความหมายบ่แม่นว่าบ่อยากได้ดอกอยากได้อยู่ แต่เฮาก็แพงไว้ถ้าเอามือใหม่นำเพราะว่าเฮาหาทุกมื้อ คันคนอื่นมาเออบางเทื่อบางที่เฮาก็เอาเกือบเบิดอยู่ให้เหลือตัวหนึ่ง มีสามสี่ตัวเฮาก็เอาไปซะสามตัว ให้เหลือตัวหนึ่งเพราะว่ามันบ่เอาหมู่ก็จะเอา บาดจากนั้นมันก็สิโตลงน้ำมันก็สิไปเขาดีอยู่หกอยู่หยัง อ่าหมู่ก็อาจจะบ่เห็นหรือเห็นก็แล้วแต่บัดนี้ ก็คือความคิดเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง จังว่าพี่น้องเฮาได้ฟังกัน เพื่อเป็นแนวทางให้หลายๆคนที่ทำมาหากิน บางสิ่งบางอย่างเฮาหาเฮาก็บ่จำเป็นต้องเอาเบิด ครับ ก็บัดนี้ผมจะถ่ายเบิ่งส่ำนี้แล้วบัดนี้ก็ ถ้าสรุปกันในบัดสุดท้ายพี่น้อง อ่าขอนแจ้งหรือว่าตีหนึ่งตีสองพุ่นล่ะผมสิอวยกลับเมื่อจังเบิ่งผลสรุปกันเนาะพี่น้องเนาะ ยอดได้ทั้งหมดครับ คืนนี้ กบประมาณ สี่สิบตัวพอดี ใส่ชุดสวยงามครับ เข้าตลาด บ้านห้องบาก บุญทริกครับพี่น้อง